โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับ Mooliw Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้งานโบนัสนะครับ ที่ได้จาก กิจกรรมไอเนี่ยนะครับ เนี่ย อะไร star สักอย่างเนี่ยครับซูเปอร์สตาร์ของเขาเนี่ยนะครับ ที่เราได้รับรางวัล ลาซาด้าโบนัสมานะครับ แล้วก็มีเป็นคูปองส่วนลดต่างๆ วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีการใช้งานนั่นเองนะครับ บางคนหลายท่านยัง ไม่เข้าใจนะครับ ยังใช้งานไม่เป็นนะครับ บางคนอาจจะได้มา หลายพันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาดูถึงวิธีการใช้งานเลยนะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าของ Lazada นะครับ เราก็เข้ามาที่โบนัสนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ให้เรานะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะตั้งแต่วันที่ 9 นะครับเขาก็ อัปเดตขึ้นมานะครับ ให้เราใช้งานโบนัสนี้ได้นะครับ เราก็กดใช้เข้าไปเลยครับ ที่ ลาซาด้าโบนัสของฉันนะครับ ตอนนี้ของผมก็มีอยู่ที่ 3,680 บาทนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการ ส่วนลดพิเศษนะครับ นับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันไปทีละอย่างนะครับ อันนี้เรามาดูโบนัสอันที่เป็นสีชมพูก่อนนะครับ กดไปที่ใช้เลยครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรากดมาที่ใช้เขาก็จะเด้งให้เรามาที่หน้าต่างที่ อธิบายเล็กน้อยนะครับ บอกว่าโบนัสเก็บสะสมได้ทุกวันนะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 บอกว่าโบนัสลด 50 บาท ทุกๆ 500 บาทนะครับ ตามที่สินค้าที่มีป้ายนี้เท่านั้นนะครับ แบบที่ 3 คือโบนัสบวกคูปองก็คือใช้ได้แบบทั้ง 2 แบบนะครับ ที่เรามีทั้งเป็นโบนัสแล้วก็เป็นคูปองนะครับ ในการใช้เป็นส่วนลดนะครับกลับมาดูที่ข้อ 2 กันนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าโบนัสลด 50 บาท ทุกๆ 500 บาทนะครับ ต้องนับเป็นขั้นละ 500 500 ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ หลักการใช้งานของเขานะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ว่าสินค้า ชิ้นไหนสามารถใช้ได้บ้าง ไม่ใช่เฉพาะนับชิ้นต่อชิ้นนะครับ แต่เป็นการนับรวมครับ ยอดรวมในการจ่ายนะครับ ผมเพิ่มมาเมื่อกี้อันนี้นะครับ สมมุติตอนนี้ ดูนะครับ ลองกดดูที่การชำระนะครับ โอเค เลื่อนลงมาสุดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคูปองในการส่วนลดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแค่จัดส่งฟรีของทางร้านค้าเขาจัดให้อยู่แล้วนะครับ ดูข้างล่างเลยนะครับ ก็มีแค่ค่าสินค้า 291 บาทอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่ได้ ส่วนลดของคูปองนะครับ ลองแบบว่าเพิ่มจำนวนขึ้น ลองเป็นสินค้าเดิมแต่ว่า เพิ่มไปสัก โอเคประมาณนี้ 5 จำนวนนะครับ กดไปที่ชำระเงิน โอเค หลังจากนั้น เราก็จะสามารถใช้คูปองในการลดราคาทั้งร้านอันนี้คือ 15% ในการลดราคาได้ ก็คือบัตรคูปองสีออกสี เขาเรียกสีอะไรอ่ะ สีส้มๆอ่ะ สีที่มันเข้มกว่าสีชมพูอ่ะ ผมบอกไม่ถูกนะครับ สีพิงค์สีอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการใช้คูปอง ตัวสีนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูสินค้าแต่ละอย่างว่าสามารถใช้คูปองอะไรได้นะครับ แต่อันนี้มันไม่ลดสีชมพูให้ครับผม โอเค งั้นเรามาลองสินค้าที่มี ราคาเกิน 500 บาท ลองดูกันเลยครับ สินค้าที่เกิน 500 บาท เอางี้ก่อนดีกว่า เอาหลายๆอย่างรวมกันนะครับ ที่ไม่ใช่อันเดียวแล้วกดหลายๆที โอเค ลองดูก่อนนะครับ หลายๆอย่างรวมกันที่รถเข็นนะครับ โอเค ตอนนี้ราคา 1,341 บาท มาดูการชำระ โอเคนะครับ แปลว่า ลาซาด้าโบนัสเนี้ยนะครับ สามารถใช้ กับสินค้าเดิมหลายชิ้น ไม่ได้นะครับ ผมลองไปแล้วเมื่อกี้ แต่ใช้กับสินค้าหลายๆชิ้นรวมกัน ครบ 500 อย่างเงี้ย สามารถลดได้ 50 นะครับ แต่ว่า แล้วก็ ทุกๆ 500 ก็คือจะลดได้ 50 50 50 ไปเลยนะครับ ถ้าเราสมมุติว่าเราซื้อของจำนวนเยอะ หรือว่าของที่มีสินค้าราคาแพงก็จะยิ่งได้ส่วนลดที่เยอะ อันนี้เราได้ ของ 15 ตัว 15% นี้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะได้ 15% เหมือนกันหรือเปล่าที่เราเลเวลแม็กครบ 20 แล้วก็เปิด เขาเรียกว่าถุง เปิดถุงโบนัสนั้นนะครับ แล้วก็ผมได้มาที่ 15% นะครับ ขั้นต่ำ 399 บาท คืออันนี้นะครับ แต่ของเพื่อนๆ อันนี้ ต้องไปดูของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็น โบนัสอื่นๆที่ผมเก็บมานะครับ ที่ว่า 999 ลด 80 บาทเนี่ย นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมได้ลด 200 300 รวมแล้วผมลดราคาจากสินค้า ราคาทั้งหมดเนี่ย 1,641 บาทเนี่ย ลดไป 300 บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลดที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าคูปองนี้นะครับ ไม่สามารถเอาไปใช้จ่ายซื้อของแบบ ฟรีๆ หรือว่าแบบไม่ต้องเสียตังค์ได้อย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับโบนัสนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ ถ้าท่านยังไม่ได้ทำ ผมไม่แน่ใจว่า จะยังทำได้หรือเปล่าเพราะว่าของผมมันแม็กไปแล้วนะครับ มันแม็กไปแล้วน่าจะไม่ได้แล้วแหละนะครับแต่ถ้าใครแต่ว่าโบนัสสีต่างๆเนี่ยนะครับมันสามารถเก็บได้นะครับ เราเข้าไปในที่เป็นหมวดหมู่นะครับหน้าหลักอย่างเงี้ย มันก็จะเนี่ยมีให้เก็บอย่างเงี้ยครับคูปองส่งฟรีคูปองอะไรต่างๆก็จะขึ้นให้เลยนะครับเราก็เข้าไปค้นหาไปดูสินค้านะครับแล้วก็สามารถเนี่ยเห็นไหม สามารถเก็บเอาได้เลยอันนี้ผมเก็บไปแล้วครับ เก็บเอาตาม หน้าสินค้าต่างๆอย่างเงี้ยได้นะครับเอามาใช้เป็นส่วนลดนะครับ เน้นว่าใช้เป็นส่วนลดนะครับใช้จ่ายเป็นเงินสดไม่ได้นะครับนั่นเอง โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เป็น flash sale นะครับ9เดือน9ก็เป็นการลดครั้งยิ่งใหญ่คูปองนี้สามารถใช้ได้จนถึงวันที่11กันยายนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ มีความต้องการอยู่แล้วนะครับที่จะซื้อสินค้าก็สามารถเก็บคูปองพวกนี้ เพื่อใช้เป็น ส่วนลดได้นะครับแต่ถ้าใครที่เป็นสายฟรีที่ต้องการอยากจะใช้คูปองในการใช้จ่ายฟรีๆอันนี้ บอกได้เลยว่าไม่ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มา พูดคุยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ ด้นสดนิดหน่อยนะครับโอเคขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
1, 2, 3, come on!